สวัสดีค่ะ งานเสื้อทีมฟุตบอลนะคะ เสื้อทีมสวยๆมาแล้วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีมงานของ Shangri-La Hotel นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานนะคะที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ ได้ผลิตแล้วก็ดูแลงานเสื้อทีม เสื้อกีฬาเสื้อฟุตบอลของโรงแรมนะคะเอ่อตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่ไกลๆตอนนี้ให้ดูสีสันก่อนนะคะ ว่าสีสวยมากสีเขียวนี้เป็นเขียวพิเศษเลย เขียวไม่ใช่ไม่ใช่เขียวทั่วไปไม่ใช่เขียวใบไม้อะค่ะเขาเป็นเขียวแบบ เขียวสวยๆอะเขียวสวยหรูอะ <laughs> บอกไม่ถูกอะเดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆกันนะคะสำหรับงานเสื้อวันนี้นะคะ ก็มาจากทีมงานของ Shangri-La Hotel นั่นเอง ด้านหน้าด้านหลังลวดลายที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นลายของสนามศุภเรานะคะ ใครที่ยังไม่มีไอไอเดียเสื้อนะคะ ยังไม่มีเอ่อลวดลายหรือกับแบบกราฟิกที่ชอบลองมาดูไอเดียก่อนได้ว่าชอบลายแบบไหน แล้วเราค่อยเอาโลโก้ตัวเอง จับวางใส่เบอร์ใส่โลโก้ใส่สปอนเซอร์ เหมือนกับทีมนี้นะคะที่พี่ๆเขาเลือกแล้วก็ดีไซน์ออกมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกราฟิกใกล้ๆกันนะคะสำหรับด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ คอวันนี้จะเป็นแบบคอ วี ค่ะ คอ วี ทับกันนะคะ แล้วก็มีสองสีนะคะที่เห็นคือสีเขียวก่อน สีเขียวเนี่ยจะเป็นเขียวเข้มนะคะ เขียวเขาจะเป็นเขียวสวยๆเลยเรียกเขียวไม่ถูก แล้วก็จะมีตัดด้วยเขียวอ่อนอีกทีนึง แต่เขียวอ่อนเนี่ยก็ยังสดสีสีสดแล้วก็ยังเป็นโทนเข้มอยู่นะคะ ไม่ได้อ่อนแบบสว่างเป็นอ่อนโทนเข้มนั่นเองนะคะ ส่วนงานสีดำนะคะก็จะเป็นจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทานั่นเองนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมนะคะ นี่อ่ะมาเลย อันนี้ค่ะ ความพิเศษของงานเสื้อนะคะ อย่างที่แจ้งว่าเป็นเสื้อที่ลูกค้าสามารถออกแบบได้ เพราะฉะนั้นก็จะพิเศษตั้งแต่คอเสื้อเลย อย่างคอเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นดำเทานะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียวจะเห็นชัดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเขียวเข้มกับเขียวอ่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ โลโก้สวยคมแล้วก็ชัดเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ เห็นแล้วก็คือสวยๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีลวดลายรวมไปถึงงานกราฟิกตัวสีเขียวเข้มนะคะ ที่เป็นโทนเข้มนะคะ โทนเข้มเนี่ยเขาจะมีลวดลายอยู่บนตัวเสื้อด้วยที่เป็นวงกลมวงกลมอยู่นะคะ ส่วนสีเขียวอ่อนนะคะ เขาก็จะเป็นสีเรียบไปเลย อันนี้ก็จะทำให้งานเสื้อมีมิติมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงชื่อโลโก้กับชื่อนักเตะนะคะ แล้วก็ข้อความที่ต้องการใส่ตรงนี้เลือกเป็นสีขาวนะคะ ก็เลยทำให้งานเสื้อเด่นมากๆเลย อันนี้ตั้งใจซูมให้ดูนะคะว่างานจริงนะคะที่จะจัดส่งลูกค้าวันนี้นะคะ งานจริงก็สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย นี่ค่ะอ่ะ ให้ดูคู่กัน สวยคมชัดทั้งตัวเลยนะคะ ส่วนตัวสีดำนะคะ จะเป็นของผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูก็เลือกสีโทนเข้มก็ได้นะคะ สีดำก็ได้ เพราะว่าอาจจะต้องมีล้มมีกลิ้งเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะสีดำก็จะ save เรื่องความสะอาดได้ด้วยค่ะ ส่วนงานด้านหลังเป็นยังไง โห งานด้านหลังเรียบหรูเลยค่ะ เพราะว่าเขาเลือกฟอนต์นะคะ เลือกฟอนต์ที่เป็นโลโก้ของโรงแรม แล้วก็ชื่อของเอ่อสนามศุภ แล้วก็มีชื่อสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็มีเบอร์นักเตะเนี่ย ใช้เป็นสีขาว สีขาวพอตัดกับสีเขียวอะค่ะ ยังไงก็สวยอยู่แล้ว เด่นด้วยนะคะ ก็คือขาวเด่นไปเลย ตอนที่กำลังแข่งบอลกันอยู่เนี่ย เอ่อ <laughs> นักพากย์นะคะ เห็นเบอร์ เห็นเบอร์ชัดแน่นอนนะคะ เบอร์ สามสิบสองเนี่ยเด่นๆเลย ส่วนเบอร์ สี่สิบเจ็ด ด้านหน้าก็เด่นเช่นกันนะคะ เพราะว่าตัดอยู่บนพื้นที่เป็น background สีขาวนั่นเองค่ะ อ่ะ พื้นที่เป็น background สีเขียว เขียวขาวนะคะ ก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่าพอโลโก้โรงแรมอะค่ะ เขาใช้เป็นสีเดียวที่เป็นสีขาว เนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่ขอบ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ เป็นสีเขียวเดียวเลยอะ เอ้ย เป็นสีขาวสีเดียวอะค่ะ มันเด่นแล้วก็สวยมากๆ ด้วยฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์ ฟอนต์ของโรงแรมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเด่นมากๆเลย งานจริงสวยมากนะคะ รวมไปถึง เอ่อ เส้นขีดแบงคอกทุกอย่าง เอกลักษณ์มากๆเลย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ดูแลนะคะ แล้วก็มีใส่คำว่าสนามศุภ ดอท คอม เข้าไปในเสื้อด้วย แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ ก็จะมีโลโก้สนามศุภด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกได้นะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะ สีดำก็สวยนะคะ สีดำเนี่ยค่ะ สีดำ เป็นดำเทาค่ะ ใครที่ชอบสีสันก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะคะ สำหรับ เอ่อ ลวดลายนี้ ลวดลายนี้ก็สวยค่ะ อยู่ที่ลูกค้าจับ จับคุมโทนสีนะคะ จะเป็น เอ่อ แดง ส้ม เอ่อ ส้ม เหลือง น้ำเงิน ได้หมด ม่วง ชมพู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลือกสีที่ชอบได้ทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปจัดส่งให้วันนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ